มันจะเนี่ยมันจะมันจะทำ mark ไว้ จากโรงงานมันอยู่ตรงนี้เลยสูบหนึ่ง เวลาเวลาเครื่องยนต์หมุนก็จะหมุนไปทางนี้หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา พอหมุนอย่างนี้ปุ๊บลูกเบี้ยวนี่สักหนึ่ง สะหนึ่งสี่สามสองมันจะระเบิด มันก็จะหมุนไป สมมุติอันนี้หนึ่งใช่ไหมพอหมุนปั๊บหนึ่งแล้วก็สี่สี่แล้วก็สามสามแล้วก็สอง หนึ่งสี่สามสองอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่วิธีถอดเราต้อง mark ตรงนี้ไว้ mark นี้กับเสื้อเครื่อง ว่าตำแหน่ง ตำแหน่งก่อนที่เราจะถอดให้มันอยู่ที่เดิม
อืม
พอถอดออกมาเราก็เอาจานจ่ายอันใหม่ เทียบจากตัวเก่าว่าหัวโรเตอร์มันอยู่ตรงไหนเราก็เทียบที่เดียวกัน ถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร หรือจะให้อยู่ตรงนี้แต่เราต้องหมุนเครื่องก่อน หมุนให้มาอยู่ตรงนี้ปั๊บ
หมุนตรงนี้เหรอ
มัน หมุนเครื่องหมุนที่สายพานนี่
ไปหมุน อ๋อหมุนสายพานอ๋ออ๋อโอเค
เนี่ย เราใช้ใช้เครื่องมือหมุน เบอร์สิบเก้ามิลเนี่ย
อ๋อ
วิธีหมุนก็เราก็บีบตรงนี้กดเกียร์ว่างบีบตรงนี้เราก็หมุน หมุนพอหมุนปั๊บไอ้นี่ก็จะหมุนเปิดฝานี้
อ๋อ
พอเราหมุนเครื่องหัวโรเตอร์มันจะขยับขยับ
อันนี้หมุนอะไรหมุนตามตามเข็มเหรอ
เนี่ยหมุนไปตามเข็มนาฬิกาตัวนี้มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วถ้าเราตั้งใจจะให้มาอยู่ที่สูบหนึ่งใช่ไหม เนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้มันแล้วมันก็จะมี mark mark อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวป้าไปเอามาหมุนให้ดู เอาเบอร์สิบเก้าเวลาเราหมุนแล้วก็ เราจับอย่างนี้ ถ้าหมุนอย่างนี้ถ้ามันถ้ามันเดินเราก็ไม่ไม่ต้องบีบสายพาน ถ้าสมมุติเราหมุนนี่ปุ๊บอันนี้เดินไปตามใช่ไหม ถ้าหมุนปุ๊บถ้าเดินอย่างนี้เราไม่ต้องบีบถ้ามันไม่เดินเราก็บีบ
อ๋อ
แต่ตัวนี้เราต้อง ก่อนจะหมุนเราเราเปิดตัวนี้ก่อน
อ๋อนี่ไง มันมีเงี้ยงอยู่นั่นไง
เปิดตัวนี้ก่อน เปิดตัวนี้เปิดฝาฝาจานจ่ายเพื่อ เพื่อเราจะได้ มองมองเห็นหัวโรเตอร์ ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะมองเห็นหัวโรเตอร์เนี่ย ทีนี้เราก็หมุนเลย นี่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  mark มัน มันจะอยู่ตรงเส้นเนี่ยเส้นรอยผ่าประกบนี่
อืม
เนี่ย ดูที่ดูตรงนี้มันไปอยู่ที่ มี mark ไหม เดี๋ยวชักนี่ออกดูนะ มี mark ไหมตัวนี้ มีรอยฉีด เหมือนตัวนี้ไหม
มีไหมนะ
มีรอยฉีดอย่างเงี้ย
มี
มีไหม
มี
อันนี้แสดงว่าสูบหนึ่งขึ้นเนี่ยจุดระเบิดที่สูบหนึ่ง
อ้าวแล้วอันไออันนี้อ่ะ
เราสังเกตจากหัวโรเตอร์เนี่ยหัวโรเตอร์มันจะมันจะไปอยู่ตรงบาก
อ๋อ อ๋อ
ตรงบากที่ขอบขอบเรือนจานจ่ายเนี่ย
อ๋อ
ก็คือเนี่ย แต่นี่มันไม่ไม่จำเป็นหรอกจะอยู่ทางไงก็ได้แต่เราเราต้องสำคัญอยู่ที่ตัวนี้ กับตัวนี้ เราก็ก่อนเราจะถอดเราเนี่ย เราขีด ตัวจานจ่ายกับตัวนี้ mark ไว้ให้ชัดๆเลย
ตอนถอด
เอาเอาโลหะฉีดก็ได้หรือเอา liquid mark
เอาแล้วอันใหม่เข้าไปอ่ะ
อันใหม่ทีนี้เราก็มาเทียบจากตัวนี้ใช่ไหมพอเรารู้ตำแหน่งตัวนี้ปั๊บใช่ไหม
อ่า
เราก็หมุนตัวนี้หา
ให้เท่ากับอันที่ถอดก่อน
ให้ให้ให้เนื้อกำอยู่อย่างนี้เหมือนกันอย่างนี้เราก็หมุนหาเลย
อ๋อ
เราก็หมุนหาอย่างเงี้ย ว่าตัวเดิมมันอยู่จุดไหนเราก็จำไว้ เราฉีดไว้ก็ได้ฉีดตัวนี้ตัวที่มีโลหะไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
ตัวที่มีโลหะก็คือนี้นะ
อ๋อ
ตัวนี้มันมันจะมาแตะ มันจะมาแตะนี่เห็นป่ะ หนึ่งสี่สามสองมันจะมาแตะแตะปั๊บมันก็
อ๋อ
spark ไฟออกที่หัวเทียน เนี่ยตัวเนี้ย เราเอาตัวนี้เป็นหลัก
อ๋อ
ก่อนที่เราจะโยกออกมาแล้วก็แต้มเลย แต้มตัวนี้ครับจุดนี้ไว้ พอเรือนใหม่เราก็ทำตามมันจังหวะ
อืม
สมมติอยู่ท่านี้เราก็อยู่ท่านี้ ถ้าจะให้ชัดกว่านั้นเราต้องชักนี้ออก ชักออกมาปุ๊บเราดูลูกเบี้ยว ลูกเบี้ยวมีสี่อันนี้ไหม
อ่า
ว่าลูกเบี้ยวเนี่ยตอนที่หัวโรเตอร์อยู่สูบหนึ่งศูนย์ตายบนสูบหนึ่งขึ้นเปี้ยว่ามันตัวนี้มันเริ่มมันเริ่มแตะอย่างนี้เปล่านี่ นี่แต่แล้วที่หน้าขยับขยับเห็นไหมหน้า contact เห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยมันจะแตะตรงเนี้ยเนี่ยแต่ที่ไฟเบอร์เนี่ย
ให้มันแตะหรือไม่ให้มันไม่แตะ
มันมันถ้ามันเริ่มมันจะเริ่มแตะแบบนี้ เริ่มจะเริ่มอย่างนี้ มันจะเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็ดูดูจากตรงนี้นี่หัวโรเตอร์อยู่นี่อันนี้เริ่มแตะ
เริ่มออก อ๋อ
เราก็ mark เลย พอเริ่มแตะพอเครื่องหมุนปุ๊บแตะปุ๊บไฟก็เปี้ย
อ๋อ
หนึ่งสี่สามสองหนึ่งสี่สามสอง
โอเค